ข่าวแรกวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยความรักของคู่นี้เลยนะคะกับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะที่ก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับผ่านสื่อเลยนะคะว่าเขาก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะหลังแฟนๆให้การยอมรับความสัมพันธ์ของเขากับแฟนสาวจันจิจันจิรามากขึ้นแล้วนะคะซึ่งเขาบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์คู่ออกมาให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้แน่นอนนะคะแต่พอถูกถามถึงเรื่องข่าวดีเนี่ยมาริโอเขาก็ได้ปฏิเสธเลยนะคะบอกว่ายังไม่รีบค่ะ หลังความรักของพระเอกหนุ่มมาริโอกับสาวจันจิมีอุปสรรคมาโดยตลอดนะคะก็ทำให้ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆกันแต่ว่าล่าสุดพระเอกหนุ่มก็ได้ลงภาพหวานใจใน ไอ จี ส่วนตัวค่ะจากที่เคยมีคอมเมนต์ต่อต้านก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่มีแล้วละค่ะซึ่งมาริโอก็เปิดใจว่าสบายใจมากขึ้นพร้อมเตรียมเสิร์ฟคอนเทนต์คู่ให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้แน่นอนส่วนเรื่องที่นางเอกคู่อย่างสาวคิมเบอร์รี่ถูกแฟนหนุ่มหมากปรินขอแต่งงานนะคะเจ้าตัวก็เผยค่ะว่าได้ร่วมแสดงความยินดีแล้วแต่พอถูกถามว่าตัวเองจะมีข่าวดีต่อเลยไหมหนุ่มมาริโอเขาก็ได้ปฏิเสธทันทีเลยนะคะว่ายังไม่รีบไปฟังเสียงมาริโอกันหน่อยค่ะ
เจอคิมตลอดครับ ก็น้องก็น่ารักเหมือนเดิม ก็แซวกันบ้างนิดหน่อย แสดงความยินดีครับ เรียบร้อย คิวเรายัง จ้ะก็โล่งใจก็ดีใจกับน้องครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบเออมีคนไม่ได้ไม่ได้แบบคอมเมนต์ทางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้จันจิเขาเป็นดาว TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาชวนโทษทำคอนเทนต์บ้างไหม
ครับ ก็มีบ้างครับ แต่ผมผม ไม่ใจอ่อน ใจอ่อนใจอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีบ้างครับ เอวผมดีด้วยไงพี่ผมก็